CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม ROV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับดาวที่ 98 วันนี้รวบเอา 2 ดาวไปเลยแล้วกันนะครับไต่ขึ้น 100 ดาว
Rainbow.
ถามว่าตัวนี้แก้ไหมก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเจอฟอร์เรน ลำเถื่อนๆก็แย่อยู่ ต้นเกมลอเรียวกับฟอร์เรนถ้าใครพลาดคือพลาดเลยนะ
Brilliant stars.
มันจะแก้ยากนะครับ พอของอีกคนนึงนำแล้ว cooldown แม่ง
Rainbow.
ตามเราทันอ่ะ คือยุคเนี้ยฟอร์เรนเขาจะออก Flashy Boots มาชนกับลอเรียวนะครับ อย่างแรก ๆ เลยก็ใช้ skill 1เคลียร์ creep ไปก่อนนะ แต่ว่า up 2นำนะครับ สำหรับลอเรีย offlane แม่งเสีย creep ตัวหนึ่งเลย โหดร้ายจัด เรียกไม่กลัวนะฮะ ได้ปูไปด้วย อย่างนี้ก็สี่ช้านะครับ แต่ว่าไดป้อมได้เหมือนกันนะแต่ว่าไดป้อมก็ลองเล่นดูนะฮะ ถ้าใครแบบอยู่ประมาณ 40 ดาว 50 60 อะไรเงี้ย ผมว่าสู้กับฟอร์เรนสบายๆครับ นี่ก็หลบมา ละ4ก่อน รอ2อีกที แล้วเรากด2อีกทีครับปุ๊บ ด้วยพลังแฝง Devil Awakening รอ skill 2ก่อนนะเมื่อกี้ เราจะได้แบบ combo 2ไวๆนะครับ คือมันจะกดได้เลย กด ulti ปุ๊บมันจะกด2ได้อีกทีเลยนะครับ ซึ่งเร็วมาก อันนี้ก็คือความหมายว่าทำไม ลอเรียเขาเอา Devil Awakening มานะครับ เปิดด้วย ulti แล้วก็รับต่อเลย ก็ dash หลบได้2ที
Flowers in bloom.
ขอบคุณนะพี่โอ้โห โดเนทฟ้า ผมจะทำให้พี่ผิดหวัง โอ้ชื่นใจอะ นับฟ้าไปหนึ่งหน่อ แต่ชอบ skin นี้มากเลยนะครับ ตั้งแต่เพลงมาแล้วหน้าล็อบบี้อ้าวแล้วมีคนโดนเปิดแล้วเป็นฉลาม ต้องฟิกเข้ายัดครับแม่งไม่ถึง ยัด
Light dance.
ยัด ยัด
In circles.
เอ้า น้องน้อยไปขวาหรอน้องไปซ้าย เอายี่กูโดนซึมดิอ่าละหลบ
Make me happy.
หลบ มันจะปาด กู หลบ
Dance like the wind.
โอ้โหกูหลบอีกทีไม่ได้แล้ว ว้าวว่า <laughs> รั่วเลย ลำไม่ดีโทษปี่โทษ กอง
Dance like the wind.
ลองดูนะครับรอเดียวเดี๋ยวผมจะขึ้น รุนมาให้ทั้งสองเกมเลยแต่เกมหน้าไม่รู้นะว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับ ว้าย หนึ่งต่อไปให้เก็บ สัญลักษณ์ก่อนสัญลักษณ์มาเปิด สวน หลบมานิดนึง สวนอีกที แหมถือว่าเลี้ยงเลือดได้ดีครับ เขากลับนะผมก็เอาป้อมเลยครับ จบ แม่งเอ้ยบิโลกูสาให้บัฟฟ้าผม เสียเซิง
Feel the breeze.
ด้วยความที่เราเป็นทูดาเมจ ก็มาเนี่ยเปิด2อีกที เต็มระบบ เพื่อน อันตีว่าวแล้ว เอา ไม่กดโอบอีก สวยอย่างจัด เหมือนจะได้เล่นนะครับอันนี้ ตรงนี้ อ๋อ พอครับมานาหมด ไม่กล้าไปเหมือนกัน แกก็เลือดโลผมก็ไม่กล้าไปเหมือนกัน
In circles.
นี่วิปเลนกลางด้วยนะเถื่อนมาละ ไม่ถึงว่าเพื่อนถึงละ ได้อยู่ มันก็ถือว่าดีนะ เอามาเจอทาจิก็ได้เหมือนกันนะ ลืมคิดไปเลยครับไม่เอาแต่ไอริมาสู้กับ ทาจิ เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลยไล่เลยเพื่อนเดี๋ยวกูตาม โอ้ย ลำแล้วเมียติ Dance on the floor Doy and the Flank Dance on the floor Dance สุดดีครับ ในจังหวะนี้เฮฟกูตายปะ ใส่กันไม่หยุดจริงๆครับ แต่น่าจะได้ป้อมนะ2 carry ครับ ไม่มีคนแบนแวนก็ ชิบหายเหมือนกันโอเคอาโคนี่มาแล้วนะจ๊ะ เออ ลืมคิดไปได้ยังไงวะ
Miles away.
ทาจิปาดแต่มันก็แรงอะถามว่าก็แรงไหมก็หลบให้ดีนะครับ หลบได้ก็ดีหลบไม่ได้ก็แย่หน่อย
Brilliant stars.
ตินำนะครับไม่ใช่อันตินำอันติมาให้แล้วอัพนะครับ
The exotic flowers of
ไม่อยากใส่จัดเลยอะ ลองปะล่ะ ชาวบ้านเพื่อนเล่นสี่ล่างเรา1 ต่อ 1 carry หน้าที่ของ offlane ยัด ยัด หนึ่ง แม่งเอ้ยตันนานเกิน ไม่มี carry เพื่อน เรามี carry อีกตัวหนึ่ง <laughs> น่าจะได้นะ หมาม่วงเข้า ใหญ่ครับหมาตัวใหญ่เลย หลบอย่างสวยๆครับ ฉลามเข้าไปล้วง แล้วดึงออกมาเล่นที่ ด้านนอกแต่ได้ป้อมไปแล้วตรงนี้สวยแล้ว เหมือนจะได้คนด้วยครับฉลามสับ สับ ดึงออกมาช่วยเพื่อนสวยๆแล้ว flicker ออกครับโอ้โห ช่วยกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชสุดชีวิตสุดเหวี่ยง เดินตามผู้ใหญ่ครับหมาไม่กัด
But time does not stop.
แล้ว โอ้ นึกว่าจะโดน ulti สลา เหลือแค่ป้อมเดียวนี่ครับผมว่าไม่น่ามีปัญหากับ carry 2แบบนี้เลยคือป้อมง่ายครับ เพื่อนบอกเล่นแม็กนะ ผมยัดให้ก่อนเลยนะครับ ด้วยการที่เราเป็น offlane เราต้อง ตัวเปิด เข้าไปเปิดอีกที ไอ้ ตัวตันนลบ ใส่ได้เพื่อนไปสองที ตัวเปิดปรมาณู ปึ๊บ สองอีกที สองอีกทีเอามาก่อน กูโดนเกียร์อย่างเงี้ย โอ้ไปสองครั้ง ไปกันต่อที่ดาวที่ 99 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับใช่ไหม กูมัวดาวไหมนี่ โอ้ช้าเหลือเกินนะ 99 ครับผม มาวันนี้คอนเทนต์นิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไป100 ดาวกัน ไม่ได้กะดาบเลย อยากเล่นมาจ้าผมไม่เคยลงเซต item แบบนี้ใน channel เลยนะครับมันจะเป็นสายมงกุฎบวกกับอโพคาลิปซึ่งแปะเดียวแรงมาก การสู้กับ เจ้าเดียวมานะครับเอา flicker มา สู้กับตัวที่ หนีเราเร็ว พวกนาคอส แต่นาคอสมันตามไม่ค่อยทันนะครับเดี๋ยวม้ามันจะพอได้อยู่
I choose the path of
ใช้ flicker ครับตัวเร็วๆ
flame.
เหมือนจะออเล่นกันตรงนี้ แทงเพื่อนเราครับแล้วเราดูดดื่มดูดเดือดแล้ว flicker แบบนี้ไม่รอดครับ
Crimson Wave.
ไม่รอดครับผม
Yes!
เก็บไปหนึ่งแล้วเพื่อนเราเวทอย่างหนักครับเนี่ยบอกแล้ว100 ดาวไม่เล่นกระเทือน
An ally has been defeated.
ก็เป็นห้อง100 ดาวนะครับแบบว่าอาจจะมี100 ดาวแบบหลุดมาบ้าง มันจะที่เขาบอกว่าเป็นห้องกอเราอาจจะไม่ได้กอเลียสนะครับสมมตินะ แต่ว่ามีกอเลียสติดมาอะไรเงี้ย
I will reclaim what is rightfully mine.
สมมติ เขาเดือดกันจังวะ แต่จะยากหน่อยนะเรียวมาไม่ชอบแบบว่าเว้นระยะกับเราซึ่งดูดไม่ค่อยจะได้แล้วไปใส่ไปตรงนี้ หลบป้อมครับ อยาก <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ที่แปลว่า ว้าย กูนึกงุดหงิด แต่ข้อควรระวังของเซตไอเทมนี้นะครับคือตายไวมาก เข้าไปอาจจะตายได้เลยนะครับซึ่งเราไม่ได้ออกเป็น
An enemy has been defeated.
หลบ ตายปะวะ เฮ้ยโอ้เรื่องมันได้งี้ เราไม่ได้ออกเป็นฟอร์สการ์ดนะครับมันจะตายง่ายมาก เท่าที่เล่นมาจ้ามานะตอนนี้ก็สู้ที่ยากที่สุดก็จะเป็นฉี่นะครับ เชื่อมโดนไป เนี่ยก็เดินออกง่ายง่าย
ของเราถูกโจมตีรวมตัว
แต่เดี๋ยวเรายัดอีกทีนะครับคือ มันก็กดได้เลยมันก็กดได้นิดหน่อยนะครับกดได้นิดหน่อย แต่พยายามยัดเรื่อยๆนี่ครับ เดี๋ยว late game มาจ้ามันจะลำบาก ล้วงลำบากครับตัวอื่นแม่งมีของกันหมดละ อ้าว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  โอเค ยัดเรื่อยๆนะครับตอดเรื่อยไปนิดหน่อย ดูตัวหน้าเลยครับถ้าเราไปดูตัวหลัง มันก็ดีกว่า จะโดนแทงนะครับ ตัวทีลิ้นไก่สั้นไปหน่อยช่วงนี้ วับเอ้า โดดหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองโดดไปแล้วจะมี flicker ตามครับแบบนี้ สวยๆเลย
กำลังถูกส่งออกไป
มาไวจังวะเอเลนดอร์ เห็นโผล่ที่ประมาณบนๆกลางๆมาไวไว
An ally has been defeated.
ใส่กระเด็บเหนียว
มังกรของเราถูกโจมตี
พยายามแย่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่แย่งไว้ก่อน พวกหลุมเล็กๆ buff ฟง buff ฟ้านะครับอันนี้ปล่อยเพื่อนไปเลย <laughs> ยืนใกล้ๆลูกเราตีมันตายนะครับ
Your tower has been destroyed.
จะล้อกันอีก เคยไปตีของนาคอสอะไปยืนใกล้ๆเฉยๆไม่ได้ตีเว้ย ดีที่เขาไม่ด่ากู โอเค งั้นเรากดด้านล่างได้แล้วนะครับ เฮ้ยเลน carry เขาจะเดือดอะไรกันขนาดนั้นวะ
The crimson flame
ได้ดาบแซดในชีวิตดีขึ้นนะครับ
way.
ปึ๊บแล้วเราก็เป็นอโพคาลิปแบบนี้เลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
พลังแฝง Holy Thunder นะครับก็คือ อ้าว
You have defeated an enemy.
เช็คเฉยๆไม่รู้นะ <laughs> ไม่เคยใช้โปรนะฮะ ยิ่งผมอัดแบบนี้แล้วด้วยนะครับ อัดหน้าจอไม่มีใช้นะครับไม่เคยรู้ด้วย ว่ามันกี่บาทแต่ตอนนี้
An ally has been defeated.
ดูความเกรียนของมาจ้าครับ
Destroyed a tower. Ultimate.
ยังเป็นตัวที่ผมรักอยู่เช่นเดิม เมื่อไหร่จะบัฟขึ้นครับเนี่ย ดูดเลือดเบาเบามันก็ไม่ได้เบาหรอกแต่อยากดูดเลือดแบบเมื่อก่อน
What is rightfully mine.
ยังไม่มีวิธีทำให้เห็นนะครับคือการทำก็คือ combo ใช่ไหม2กับ creep กับ creep หลุม creep นู่น creep นี่นะครับ แล้วเราค่อยไปแปะกับฮีโร่ทีเดียว ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะฮะ
I choose the path of ash.
นี่ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบ ปา skill หนึ่งเข้าไปแต่มัน ไม่มีจังหวะเลยจะตายเอาด้วย น่าต้องปล่อยนะครับ
An ally has been defeated.
บอกแล้วเล่นเซเทมนี้ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ คือยากเลย น่าจะเคลียร์ได้นะรถคันเดียวไม่น่ามีปัญหาครับมันจะยากนะครับไม่ต้องไปช่วยเลย
Crimson flame.
มีคนตีคลิปหลุมด้านบนนะครับน่าจะเป็นเรียวมะ แล้วอยู่ตัวเดียวก็ใส่ได้อะแบบฟิกยัดเลยอะปึ๊บดูดเลือดอ้าว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย โอ้กูโดนเกียนโอ้มาก็เป็นตีนเลย2 ปลา 1ดูดได้ดูดได้ดูดได้ใส่เลยครับไม่ต้องทำ อะไรทั้งนั้นดูดได้ใส่เลยนะครับ
Super creep ถูกส่ง
รำคาญมือจริงเลยปะ ไม่มีฟิกนะฮะถ้ามีฟิกก็โดน ใช้ไปแล้วไงตอนที่เราไปลงเรียวม้ามา
Yes.
<laughs> เขาคิดว่าเขา จะดูดตัวเดียวไม่ก็
Eat your fill, my Slayer ออกมาแล้ว
กูโดนกิน โอ้ย แต่คือถ้าเพื่อนๆดูดได้คือใส่เลยนะกดตีธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องทำท่าสุดเลยทั้งนั้น อันตรายครับ เหมือนจะโดนดึงสวนด้วย
There will be no mercy.
ไอ้ยะไอ้ยะมีหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
แก๊กน่าจะไปเติมเลือดนะครับ สองไว้นี่สองไว้นะสองไว้ปุ๊บฟิกยัดเลยครับตีแล้วก็ตีปุ๊บปั๊บหนึ่งทีครึ่งหลอดอติ โอ้โหแม่งไม่ถึงระยะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ประมาณนี้ คือมันแรงนะฮะ
Double kill.
อาจจะไม่เกิดถึงครึ่งหลอดเพราะตอนนี้เราไอเทมยังไม่ได้แน่นขนาดนั้น จริงๆถ้าผมได้ มงกุฎมาเหลืองผมพูดตรงๆเลยเหลืองนะครับ
Team has destroyed a tower.
นี่มาแล้วมงกุฎ อันเนี้ยเหลืองจริงถ้าเราทับติดนะเหลืองนะครับ <laughs> อาจจะมีเดี๋ยวต้องดูก่อน
I choose the path.
อันนี้เดี๋ยวผมให้ ยิปเน็ตไปเลยแล้วกันนะครับอ๋อ แต่ยาจะเอาก็ให้เขาไป วิธีเบาจะเลยน้อง
เรายังไม่เกิด
โอเค
Crimson Wave. ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ยังเป็นตัวเก่งอีกเช่นเคยนะมาจ้านนะครับแต่ก็ต้อง ดาบไปดีพวกตัวระยะมากเกินไปก็ไม่ค่อยชอบนะมันตีไม่ค่อยถึง ไวเลตกิ้งยิงนี่เราก็เจ็บแล้วนะ ปึ๊บดูดมาแล้วรอหนึ่งแป๊บปึ๊บนี่อาติ แรงไหม แรงเหมือนกัน โอ้โห ส่วนมาได้หนึ่งตัว
Shut down.
อาติเราไม่ได้มีไว้แค่หนีเฉยๆนะครับ แรงด้วยมาถึงแบบคอมโบตายเลยนะโอ้ ร่วงหมดเลย ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ไม่ได้ออกกันเวทเลยนะครับผมจะออกเป็น Evil Secret แล้วกัน
There will be
ถ้าออกเป็นตามมนูมันจะแบบเอาไว้เจาะพวกมีทอยอ่ะ พวกมีการเวทจะเยอะนะครับ
Eat your fill, my children.
เขาตายกันเยอะนะผมก็เลยเก็บไปเลย มาตีพวก object ไวนะมาจ้าไม่ต้องให้ป่าตีก็ได้นะถ้าว่างนะ ถ้าว่างๆไม่มีอะไรทำนะก็เอา object ให้เพื่อนได้
เรียก Dark Slayer
เหลือแค่ด้านบนนะครับ เฮ้ยคืนนี้เราจะไป100 ดาวมาน้อง
I will reclaim what is rightfully mine.
ได้มาแล้วครับ Evil Secret อันสุดท้ายเดี๋ยวขอไปการตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ บูมสติ๊ก แต่ว่ามันก็ มันไม่ได้ติดกับฮีโร่ผมว่าเอานี่ดีกว่าโอ๊บ
Crimson flame.
มันแปลกับคีปก่อนน่ะใช่ไหม แรงไหมล่ะ คนข้ามแรงไหมล่ะผมออกของเยอะ
Skill ultimate
<laughs> ผมถึงไม่แนะนำให้ค่อยออกเซตนี้เท่าไหร่นะ มันจะเน้นแบบจังหวะเดียวเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
คีปนะ แม่งโอ้โหคีปหายโคตรไวแล้วกูเชื่อมอะไรไม่ได้เลย เอาไปเลยก็ได้ครับปึ๊บโอ้โหแค่โดน skill หนึ่งก็ตายอ่ะ โดนเฉียดเฉียดยังตายอ่ะ <laughs>
An enemy has been
ทำยากทำยากทำยากทำได้จังหวะเดียวที่ฆ่าคิกซี่ไปเนี่ย
An enemy has been
ที่เหลือแม่งแบบโดนสะกิดสะกิดแป๊บเดียวก็ตาย ฝั่งเขาก็ตายนะครับผมก็ตายคือตัวมันบ้าง นอนนี่ครับรออะไรพอแล้ว โอเคครับก็2คลิปเต็มๆนะฮะพักแล้วเจ็บคอโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝาก The Gentle Blade เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ Gentle Blade กูเล่นได้เป็นละ มีบ้าอยู่เล่นอยู่พักหนึ่ง ผมจะอะไรดี ใส่โซโล่อย่างเรามันต้องแบบว่า solo champion อยู่แล้วดิวะ วึบ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากนะครับกดไลค์ กดครั้งเดียวพอนะครับกดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า มันจัด